เดี๋ยวซิจะได้บอกอันนี้คือมันไม่มีอะไรเลยไอ้ดีโจอ้าจะได้บอกว่ามันมี
นี่
อ๋อ มันเป็นแบบสุ่มใช่ไหม
ใช่
สุ่มว่าใครดวงดีจะได้อะไรอย่างนี้ไงลูก
เฮ้ยได้อยากได้อย่างเนี้ย
วันนี้ได้นาฬิกา
ไม่ใช่ไม่อยากได้อ่ะ
โอ้มีเยอะแยะเลยอ่ะ หนูเอาไงลูก
เฮ้ยเว้ย
Yes sir
ไม่ได้
ไหน
โอ้ยก่อนค่ะต้มน้ำนี่
โอ้ยมีกาต้มน้ำด้วย โอ้ยมี
โดนัท
toaster มีที่ปิ้งขนมปัง
นี่เมะ ปัง
โอ้โห เยี่ยมเลยอ่ะ
นี่ขนมปัง
มีขนมปังด้วย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้สามารถใส่
มีนาฬิกาด้วย watch ใส่ได้เลย อันนี้เป็นอะไร มีอาทู มีอาทูด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะถูกใจปิด อย่าเอาถูกเอาถูกใจปิด
อาทูกลายเป็นเป็ด อาทูกลายเป็นเป็ดครับ
เฮ้ยเมะเฮ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กล้องถ่ายรูป
อันนี้คืออาวุธ
อาวุธปืน วีบอลนี่มีไอ้หน้าตดอีกละ อ๋อนี่มีสลามด้วย
สลามไม่ใช่สลาม
สลามอ่ะสลาม <laughs> sorry อุ้ยนี่มีปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ปูกระป๋อง อุ้ยเยอะแยะเลยอ่ะ อืม
นี่ ยางรถยนต์นี่
โอ้โหยางรถยนต์โหยางรถยนต์เปิดได้เป็นอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ให้ส่งมะถ้าจะได้ใครดวงดีจะได้นะ
อันนี้คือให้สุ่มใช่ไหมอ่าใครจะได้อะไรใช่ไหมใครโชคดีได้อะไรอุ้ยมีกระเป๋าสนุกมิกกี้เมาส์ด้วยอ่ะอุ้ยมีนี่ด้วยพับเพจมาเพจ
ไหนแม่ นี่ไป นี่ไปตรงนี้
มัฟฟี่ ทางนู้นจะยังไม่ได้ดูเลย
เออ เออ มีรถไฟอ่ะ
ป้ากับ ป้าวิ่งไปดูกระเป๋าวางไว้ดีๆป่ะ
ทาโกยากิอาวุธ
ทาโกยากิไหน มียังไม่เห็นเลย
นั่นเนี่ย
อ่าทาโกยากิอ
หัวไม่มันทือด
ม อุ้ยเมนทอสด้วยเมนทอสมิ้น
รอรถยนต์
มีรถมียางรถยนต์
มันทอส ทอส อยากกิน
เมนทอสอยากกินมันกินไม่ได้ มันคือกาชากาชาปอง
กินไหม
ใช่ไหมลูกโอ้โหมีหลายตัวเลยอ่ะ
นี่คือ
มีนี่ด้วยผลส้มพอกดแล้วมันปอกส้มได้เลย อุ้ย ไหนขอมาดูทางนี้อีกครั้งซิทางนี้มีอะไร ไปดูซิ มีอะไรบ้าง พระเจ้าตูดนี่มีเยอะจริงๆอุ้ย มีไอติมเอามีพวกนี้อีกละพวกยืน ยืนต่อคิว วันทยาค่ะ เย่ อันนู้นมีอะไรเอ่ย
นี่ไงเม็ดนี่
โอ้ยมีเยอะเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะป๊าป๊าไปไหนละ ก็จะได้มีหน้าสี่เหลี่ยมด้วย
นี่ครับ
หน้ากล่อง
เดี๋ยวแม่มีอันนี้ด้วย
มีนี่ด้วยเทพบุตรเทนนิส
นี่มีเก้าอี้
โอ้มีเก้าอี้พระราชา มีนี่ด้วยจะได้
อะไร
เดดพูล เดดพูลครับเดดพูล เจ๊อยากได้อะไร
ว่าพี่จะอยากได้แล้วเป็น
เจ๊เลยอยากอยากกดอะไร
เป็นตัวนี้
อยากกดอันไหนลูก อ้าวหมุนไปไหนหมุนรอบเลย
ใคร
เจ๊จะกดอะไร
ถ้าใครดวงดีไง
ถ้าใครดวงดีเหรอ
มาเสี่ยงไง
อ๋อมาอยู่ริมนี้ลูก
อ๋อ
ริมนี้ริมนี้นี่นี่เข้ามานี่ลูกเข้ามานี่เข้ามานี่ นี่ถ้าใครดวงดีอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมีว่าไม่ใช่ใครดวงดีแล้วลูกมันจะเป็นรูปอย่างนี้มากกว่าเนี่ยเป็นการแข่งกีฬาเป็นการวิ่งเป็นการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ไหนลูก มีไหม มีไหม ไม่มี ไม่มี
มันอยู่ไหน
มาอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า มีไหม ใครดวงดีได้อะไร มีไหม มีใหม่ไหม ทางนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อนี่นี่นี่
โอ้โหเดินไปตั้งนานอยู่อันแรกนี้เองจะได้อยากได้อันนี้เหรอลูก
ใช่
จะอยากได้อันนี้ใช่ไหม
มาครับ
<laughs>
ได้นะฮะแบบ
โย่เดินไปไหน
ใครดวงดีได้อันนั้น
ได้อะไรอ่าอันนั้นคืออะไรใครดวงดี
อันนั้นคืออะไรล่ะ
ถ้าเสียงทายเนี่ยแบบ
ได้อะไรสักอย่าง ให้เสียงทายอ่ะจะได้
เอาตังค์มาเอาตังค์มาเสี่ยงอยากอยากเสี่ยงทายเอาตังค์มา
<laughs>
จี เอ ซี
เรื่องเสียตังค์ฉันชอบ
มันต้องเป็น
เนี่ยแบบว่า
ฉันบอกเลย
มันต้องเป็นเหรียญร้อยเยน
มาดู มา มาเรามาดูตรงนี้ก่อน
ใช่
มีแต่เหรียญหนึ่งเยน
มาตรงนี้ดิ
<chuckles> แล้วจะให้หยอด
ป้าถือซื้อให้ลูกหน่อยสองลูก
เอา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 
อ่ะมีอ่าโอเคเอา เออเหรียญร้อยเยนใช่ไหม
อ๋อ
เนี่ยหนึ่งร้อย
ป๊าป๊ากำลังนั่งค้นนั่งค้นเหรียญ
หนึ่งร้อยอ่ะโอเค
นั่งค้นเหรียญ อ่ะจะได้มา
อ่ะ หยอด
จะอะไรครับจะได้ครับ
ไปหยอดให้แล้วกันนะ หนึ่ง
จะอยากเสี่ยงดวง
สอง สามอ่ะหมุนใจหมุนนี้ ปึ๊บ อ่าลงมาแล้ว
โอ้ยได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนะอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
อะไรก็เก็บกระเป๋ามามีก่อน โอเค
เดี๋ยวไปแกะบนเครื่องบิน
แกะเครื่องบินพอยัง
เดี๋ยวบน
พอยัง
นะ
พอแล้วเนาะไม่เอาอะไรแล้วนะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นพวกนักกีฬาลูกเป็นพวกนักกีฬาไม่น่าเล่น
เดี๋ยวอะ
นี่คือเข็ม
อาทูไงอาทูเป็ดอยู่ไหนอะ เป็ดอาทูอยู่ไหนนะเป็ดอาทูอะ
แถวนู้น
แกพูดอยู่ไหน
แถวนู้น
ทางนี้ป่ะลูกทางนี้ป่ะ อ่า
นี่ไง
ถ่ายตรงไหนป่ะ
อ้าว
อ่า
อ๋อนั่นไง
ใช่ไหมเอาไหมเอาเป็ดอาทูไหม ตามมา
เอา
เอาอาวุธแม่เบ๊ะ
อาวุธไม่เอา
ถ้าพี่เขาได้ไปอาร์ตนี่น่าจะเศร้าใจนะ
เอาเป็ดอาทูดีกว่าที่จริงมันมีพวก ปิ้งขนมปังอะไรพวกนั้นด้วยนะ
นี่เหรียญร้อยไม่ยังมีอยู่เหรอ
หมดยังอ่าไปขายคนอื่นสละ
เดี๋ยว
ครับ
มีไอติมอย่างนี้
โอ้มีไอติมด้วย
มาสามร้อยมา
ไป
เอามาสามร้อย
เอามาสามร้อยเลย
นี่ไง
ขอกดอีกครั้งหนึ่งพอ
หนึ่ง
เอา
ครับ
ร้อย
เอาอาร์ทูให้ได้ใช่ไหมหรือว่าจะแจ็ครัสเซล
มันเหลือกี่อันแล้วมันหมดแล้วมั้งป้า
โอ้
มันหมดหรือยัง ดูซิจะได้อะไร
โอ้เหลือเยอะสี่ห้าร้อย
โอเค
เอานี่สองร้อยโอเค
มาสองร้อยอ่ะโอ้เยี่ยม จะได้หมุนเลยครับหมุนเลยขอให้ได้
หมุน แวบ
อาร์ ทู
หมุน
เย่
ลงมาแล้ว
ได้ไหม
อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ตื่นเต้น
เฮ้ยเก็บใส่กระเป๋ามามีเอ้ยจะได้แอบแอบถ่ายจะได้แอบดูครับ
เฮ้ยจะได้แอบดูได้แอบดู
แกะก่อนไหม
แกะก่อนแกะก่อนเลยเหรอ
แกะแกะ
แกเลยเหรอ
จะอยากดู
ไว้ไว้
เอ้ยเงย มันไม่ใช่อ่ะ
ต้องเป็นอา
มันไม่ใช่เหรอ
มันเป็นอันนี้
บ้าอย่า บ้าอย่าพูดสิ
อ้าวป้าอย่าพูดสิป้าบอกทำไมอ่ะ
ต้องเป็นอาทูนะต้องเป็นอาทู
มันต้องเป็นอาร์ ทู นะมันต้องเป็นอาร์ทูเธอ
เออ ขอให้เป็นอาร์ทูเหมือนกันเมื่อกี้ป้าก็เห็นไม่ชัดไม่รู้ว่ามันตัวไหน
มันต้องเป็นอาร์ ทู
ต้องเป็นอาทู ต้องเป็นอาทู
นี่เป็นอาร์ ทู อาร์ ทู อาร์ ทู
ต้องเป็นอาทู
อาร์ทู
ทำไมมันแกะยากขนาดนี้เนี่ย
ของเจได แกะยากจังเลย อ้าว แกะยากจังเลยงั้น เนี่ยนะถ้าแกะได้ อาร์ ทู จะได้ทำไงจะจะไปให้ อาร์ ทู ดูใช่ไหมว่า อาร์ ทู มันกลายเป็นเป็ดไปแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ แล้วอาทูบอกว่าอะไร
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงฉันจะเดินสี่ขาอยู่เลยไม่ยอมไม่ยอมฉันกลับไปกินบาร์อย่างเดิมไม่ได้แล้วฉันจะต้องกินอาหารเม็ด เพราะบาร์ทำให้ฉันเป็นเป็ด
อ่ะ อ่ะ
อ้าวได้อะไรลูก
ทันทันทัน
โอ้มาเลิกเกย
มารับ
ทัน
มาเลิก
ตานะ
เกย ได้อะไรเอ่ย
เจ้าอะไรไม่รู้นี่
เจ้าอะไรอ้า ได้เจ้านี่
ไอ้เจ้านี่ ไม่ได้อาทูเลย
ไม่ได้ อาร์ ทู เลยจะอยากอ้าวจะได้อยากได้ อาร์ อ้าวจะได้